إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون أصلي وأسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه فمن تبعهم إلى يوم الدين يقول الحق تبارك وتعالى في محكم الكتاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا พี่น้องผู้ศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ทั้งหลายครับ อิตตะกิลลา อิตตะกิลลาอิตตะกิลลา จงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงเกรงกลัวอัลลอฮ์ เพราะการเกรงกลัวอัลลอฮ์นั้นจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ การเกรงกลัวอัลลอฮ์นั้นไม่ใช่เรื่องยาก ก็คือทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ อันไหนวาญิบอันไหนสุนัตทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้ดีให้ครบ นะครับ แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์ห้ามอะไรเราก็ออกห่างซะอย่าไปทำอย่าไปยุ่ง นั่นแหละครับ คำนิยามของคำว่า อิตตะกิลลาอิตตะกิลลา พี่น้องครับ สังคมปัจจุบันนี้ เป็นสังคมที่กำลัง ปากกัดตีนถีบ เอาชนะกันแข่งขันกัน ในเรื่อง ธุรกิจการค้า บางครั้งบางคราวก็ ไปละเมิดสิทธิ์เขา บางครั้งบางคราวก็ เขามาละเมิดสิทธิ์เรา คนที่ละเมิดสิทธิ์เขาเขาละเมิดสิทธิ์เราเนี่ย เขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าซอลิม islam ใช้ให้เรานั้นออกห่างจากสิ่งนี้ให้เยอะๆออกห่างจากสิ่งนี้ให้มากๆเพราะสิ่งนี้น่ะ เป็นสิ่งและสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์จะเอาโทษลงโทษให้เห็น ในพริบตาเลยถ้าหากผู้ที่ถูกซอเลมนั้นเขายกมือขอดุอา คนที่ถูกซอเลมอาจจะเป็น muslim หรือไม่ใช่ muslim อัลลอฮ์นั้น ยุติธรรมเสมอ ตอบรับดุอาทั้ง muslim และก็ไม่ใช่ muslim บาปสองชนิด ที่อัลลอฮ์ รีบเร่งจัดการเขาในดุนยาเลย แล้วก็ อาคิเราะห์ก็เอาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ระวังให้ดี รักษาตัวให้ดีดำเนินชีวิตให้ดี บาปที่ว่าไว้ก็คืออัซซอลิมหรือบะกียุน ละเมิดสิทธิ ละเมิดสิทธิคนอื่นเขาพี่น้องก็เข้าใจคำพูดเนี่ยแล้วก็ตัดเครือญาติ ตัดเครือญาติ ไอ้เพราะว่าความเจริญทางด้านวัตถุ การเอาชนะกันและกันโดยที่ว่า ไม่คิดว่าดุนยานั้น มันอยู่กับเราไม่นานแต่เราที่จะเราต้องไปนั้นน่ะ เวลานั้นอีกยาวนานเหลือเกินไม่สามารถรู้ด้วยว่ามันยาวขนาดไหน เราอยู่แค่ดุนยาไม่นานหรอกพี่น้อง ต้องคิดแล้วครับพี่น้อง ตรวจสอบตัวเราเองแล้วพี่น้องฮาซิบูอัมฟุซะกุมกอบละอันตุฮาซะบู จงคิดคำนวณ คิดถึงตัวเราเองนะไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นแล้วครับพี่น้อง ก่อนที่ท่านทั้งหลายนั้นจะถูกคิดคำนวณก็คืออัลลอฮ์จะเป็นคนตอบสวนตอนนี้ยังมีเวลาให้กับพี่น้อง พี่น้องครับ คุตบะห์วันนี้เป็นเรื่องที่ว่าจะทำยังไงให้รักกัน ปัจจุบันนี้นะ ไม่ค่อยรักกันหรอกพี่น้อง พี่กับน้องก็ไม่ได้รักกัน ญาติก็ไม่รักกัน หลายๆคนก็ไม่ได้รักกัน ทั้งเครือญาติแล้วก็ไม่ใช่ญาติส่วนมากจะไม่ค่อยได้รักกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ว่า ลาตะดุคูลุนญันนะตะฮัตตา ตุมีนูน วะลาตุมีนูนฮัตตาตะฮาบูน อาวะลาอะดุลลุกุมอะลาชัยอินอิดาฟะอันตุมูฮุตะฮาบับตุมอัฟซุสสลาม เขาเหล่านั้นยังไม่ได้เขาเหล่านั้นจะยังไม่เป็นผู้ที่ศรัทธา เขาเหล่านั้นไอ้ลาตะดุคุลุนญันนะก็คือว่า เขาเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์จนกว่าจะเป็นผู้ที่ศรัทธา และเขาจะยังไม่เป็นผู้ที่ศรัทธาจนกว่าจะมีความรักซึ่งกันและกัน ฉันไม่ได้บอกพวกท่านดอกหรือว่า ถึงสิ่งหนึ่งที่ว่าเมื่อพวกท่านทั้งหลายทำมันแล้วเนี่ย มันจะเกิดความรักซึ่งกันและกัน สิ่งที่ว่าไว้ก็คืออัฟซุสสลาม ให้สลามกันและกัน ให้สลามกันและกัน สลามไม่ใช่แค่จับมือสลามคือพูดว่าอัสสลามุอะลัยกุม มีชายสามคนมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายคนที่หนึ่งมาถึงปุ๊บก็ รายงานโดยอิมรอนบินฮุซัยนี่มาหานบีแล้วก็พูดว่าอัสสลามุอะลัยกุม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าวะอะลัยกุมุสสลาม เสร็จแล้วก็นั่งลง แล้วก็บอกว่าได้10 ได้10และหลังจากนั้นก็มีชายคนมา แล้วก็ให้สลามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็พูดว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นบีก็ตอบว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ และเสร็จแล้วนบีบอกว่าได้20และชายคนที่3ก็มา ก็ให้สลามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกัน ให้สลามว่าไงครับพี่น้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็บอกได้30ทั้ง10ทั้ง20แล้วก็30นั้นมันหมายความว่าไง หมายความว่าฮัสนาต ความดี ฮัสนาตความดี ทำได้ไม่ได้ทำได้คนจนก็ทำได้คนรวยก็ทำได้เป็นความดีที่ไม่ต้องเสียสตังค์ เป็นความดีที่ไม่ได้ควักเงินออกจากกระเป๋าแล้วก็ให้คนนู้นคนนี้ อันนี้เป็นความดีที่ว่าเพียงแค่พูด islam สอนให้เรานั้น ให้มีความรักกัน islam สอนให้เรานั้นให้มีการอภัยให้กันและกัน การให้สลามนี่เป็นดุอานะพี่น้อง การให้สลามนี่เป็นอิบาดะห์นะพี่น้อง การให้สลามนั้นน่ะเป็นหลักการของศาสนานะครับผู้ให้นั้นน่ะเป็นสุนนะมุอักกะดะห์เน้นให้กระทำเลย เน้นให้กระทำเลยส่วนคนที่ได้ยินเนี่ยนะ นิ่งไม่ยอมตอบรับเนี่ยวาญิบนะ คนได้ยินแล้วไม่ยอมตอบเนี่ยนะ เป็นบาปวาญิบ เพราะฉะนั้นท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้บอกว่าวะอิซาฮุยยีตุมบิตะฮียะตินฟะฮัยยูบิอะฮซะนะมินฮาเอาลุดดูฮาอินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินฮะซีบะ เมื่อพวกท่าน ได้รับการทักทาย สลามคือการทักทายในislam นะพี่น้อง การให้สลามนั้นเป็นการทักทาย และสลามเนี่ยเป็น คำที่จะถูกกล่าว อยู่ในสวงสวรรค์ นะครับเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินการทักทายก็จงตอบรับคำทักทายหรือคำสลามเนี่ย ให้ดีกว่าบิอาซานะมินฮาดีกว่าหรือไม่ก็ให้ตอบสลาม เหมือนกับที่เขาให้เรามา ไม่ยากเลยพี่น้องได้บุญ ได้บุญ ไม่ใช่จับมืออย่างเดียว ไม่รู้เขาจับเพราะอะไร แต่การให้สลามคือการเปล่งเสียงออกมา เปล่งเสียงออกมาว่าอัสสลามุอะลัยกุม พี่น้องครับ การให้สลามนั้นเป็นดูอานะครับเป็นดูอาพี่น้องหลายหลายคนยังไม่รู้เลยว่าอัสสลามุอะลัยกุมแปลว่าอะไร อัสสลาม อัสสลามเนี่ยเป็นชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัสสลาม เป็นชื่อเป็นนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำว่าอัสสลามแปลว่าอามาน ปลอดภัย สลามอามานปลอดภัยสลามสันติ วันอิตเมียนานสงบ คำว่าสลามเนี่ย เราขอให้กับใครครับพี่น้อง ผู้พูดขอให้กับคนได้ยินขอให้กับคนที่เราพูดถึงก็คือบุรุษที่สอง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความสงบความปลอดภัย วะเราะห์มะตุลลอฮ์จากความเมตตา วะบะเราะกาตุฮ์ความจำเริญจากใครเลยพี่น้องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นดุอาที่เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับใคร ให้กับพี่น้องให้กับคนได้ยินเนี่ย ให้กับคนได้ยินเนี่ย แล้วเขาได้ยินขึ้นมาเขาก็จะต้องตอบเหมือนกัน วะอะลัยกุมุสสลามถ้าเขาตอบว่าเราให้เขาเต็มที่แล้วเราตอบเราอย่างเงี้ยเขาขาดทุน แต่อัลกุรอานบอกว่าให้ตอบให้ดีกว่าหรือไม่ก็ให้เท่ากับที่เขาตอบให้เขาเท่าที่เขาพูดกับเรา เพราะฉะนั้นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติขอความปลอดภัยขอความสงบขอความเมตตาขอความจำเริญ5ข้อนะจากอัลลอฮ์ให้กับ บ่าว พี่น้องครับ ความสำคัญหรือความประเสริฐของการให้สลาม การให้สลามซึ่งกันและกันเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่จะทำให้เขาเข้าสวรรค์ เป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่ง ที่จะทำให้พวกเรานั้นเข้าสวรรค์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อายุฮันนาส พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย จงให้สลามซึ่งกันและกัน ท่านรอซูลพูดนะรอซูลบอกนะครับจงให้สลามซึ่งกันและกัน จงให้อาหารจงบริจาคอาหารให้แก่กันและกัน จงติดต่อเครือญาติ กันและกัน จงละหมาดในเวลากลางคืน ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นเขาจะนอนกัน รอซูลได้ปิดท้ายหะดีษต้นนี้ว่าไงนะครับ จะได้เข้าสวรรค์ด้วยความปลอดภัยจะได้เข้าสวรรค์ด้วยความสันติจะเข้าสวรรค์ด้วยความสงบ เอาไหมล่ะครับพี่น้อง รอซูลบอกอิฟซุสสลาม จงให้สลามซึ่งกันและกัน จงให้สลามซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้เราเข้าสวรรค์เรามาทำความดีกันเพราะสลามนั้นเป็นดุอา เพราะสลามนั้นเป็นอิบาดะห์ แล้วก็สลามนั้นเป็นการทักทายของคนชาวสวรรค์ ที่มาของสลาม ที่มาของสลาม รายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าอัลลอฮ์ได้สร้างนบีอาดัม ความยาวหรือความสูงเขานั้น60ศอกนะครับเสร็จแล้วก็บอกนบีอาดัมว่า ไปหาเรามาเลกะห์แล้วก็ให้สลามกับเขา เสร็จแล้วนบีอาดัมก็ไปแล้วก็ไปให้สลามกับเขาแล้วก็มาลาอิกะฮ์ก็ต่าง ให้สลามกับนบีอาดัมอะลัยกัสสลาม พี่น้องครับอบูอัมบิยา บิดาของบรรดาอัมบิยาคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนบีไปเจอนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามที่ชั้นฟ้าชั้นที่7ก็พูดคุยกันหลานกับหลานกับน้าหลานกับลุงเพราะนบีอิบรอฮีมเนี่ยศักดิ์ก็เป็น เหลนเป็นทวดก็ว่าได้นะ ไปเจอกันให้สลามกันนบีอิบรอฮีมบอกว่าไงครับฝากสลามถึงพวกเราทุกๆคนด้วยนะ ฝากสลาม ถึงพวกเราทุกๆคนด้วยนะ ก็คืออุมมะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสร็จแล้วนบีก็ขึ้นไปยังซิตตุนมุนตะฮา เพื่อที่จะไป หาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์นะครับนบี ก็ได้ยินได้เห็นแสงนูรนะฮะ เสร็จแล้วนบีก็บอกอัตตะฮิยาตุลิลลาฮิวัสศอลาวาตุวัตตอยยิบา ขอสดุดี ขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญนะครับ ขอยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมสยบ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสร็จแล้วก็มีเสียงก็ตอบมาว่าไง อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียุวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สันติ สงบ ปลอดภัย เมตตาจำเริญจากข้าประสบกับเจ้า เสร็จแล้วนบีเนี่ยไม่ได้คนตะหนีขี้เหนียวนะครับไม่ได้ตอบเอาเฉพาะท่านแต่ตอบให้กับอุมมะของท่านทั้งหมด โดยที่ตอบว่าไงครับอัสสลามุอะลัยนาวะลาอิบาดิลลาฮิศอลิฮินขอความสันติ ความปลอดภัย ความสงบจงประสบกับพวกเราก็คือทั้งท่านอุมมะของท่านเรื่อยไปจนกระทั่งถึงกิยามะฮ์ เหล่ามาลิกาได้ยินที่อยู่ที่บนซิดเราะตุลมุนตะฮาก็ตอบว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณตนอีกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวแล้วก็เป็นรอซูลของพระองค์ พี่น้องครับความสำคัญของการให้สลาม เป็นคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กับประชาชาติของท่าน หะดีษต้นนี้รายงานเป็นมุตตะฟะกุนอะลัยฮีนะครับมุตตะฟะกุนอะลัยฮีนะครับรายงานจากบัรรอบินอาซิบได้พูดว่านบีของเรานั้นได้ใช้เรา7อย่าง อย่างที่หนึ่ง ให้ไปเยี่ยมคนป่วยนะพี่น้องของเราป่วยเราก็ไปดูแลกันไปถามถ่ายบ้างไปเยี่ยมเยียนกันบ้าง สอง ติดตามคนตาย ได้ยินข่าวคนตายเราก็ไปละหมาดกัน ไปติดตามคนตายไปยังกูโบไปขอดุอาตัสบีฮ์ให้กับเขาสามตอบรับคำจาม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครตอบกันแล้วครับพี่น้องไอ้คนจามก็ไม่ได้กล่าวด้วย เขาจามว่าไงครับอัลฮัมดุลิลลาห์ คนได้ยินบอกไงยารฮัมกุมุลลอฮ์ คนจามบอกไง ยะดีกุมุลลอฮ์วะยุสลิฮบาละกุม นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือช่วยเหลือคนอ่อนแอ ใครที่เขาอ่อนแอน่ะ เราแข็งแรงเราก็ช่วยเหลือเขาข้อที่ห้าช่วยเหลือคนที่ถูกรังแก แล้วข้อที่หกก็คือให้สลามกันและกันส่วนข้อที่7นั้นรักษาสัญญาและคำสาบานที่ให้กันและกันนี่คือ7อย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้อุมมะห์ของท่านมุตตะฟะกุนอะลัยคือหะดีษต้นนี้นั้นทั้งอิหม่ามบุคอรีและอิหม่าม muslim นั้น รายงานนะครับ ข้อที่3ความประเสริฐของการให้สลามนะครับเป็นหน้าที่ของ muslim ที่มีต่อ muslim muslim กับ muslim นั้นเป็นพี่น้องกันนะพี่น้องได้ยินได้ฟังกันประจำนะครับให้รู้ด้วยว่ามันมีหน้าที่ มันมีหน้าที่ที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ มันมีหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้มันมีหน้าที่ที่ท่านนบีสุลต่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ นะครับ หน้าที่ที่ muslim มีต่อ muslim นั้นมีอยู่5อย่างข้อที่1ตอบรับสลามเขาให้สลามมานะวาญิบที่จะต้องตอบนะครับไม่ใช่ไม่ได้ยินไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใช่ไม่ให้ความสำคัญ ข้อที่2คือเยี่ยมคนป่วย นี่คือหน้าที่ของ muslim ที่มีต่อ muslim นะครับ เราก็ติดตามคนตาย แล้วข้อที่4ก็คือตอบรับ การเชิญชวน ตอบรับเขาเชิญเรามาเราก็ไป นะครับแล้วข้อสุดท้ายก็ตอบรับคำจาม ตอบรับคำจาม นี่คือหน้าที่ที่ muslim มีกับ muslim ทั้งชายและหญิง พี่น้องครับการให้สลามนั้น มันลบล้างบาปด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับลบล้างบาปสลามเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า ผู้ศรัทธาเมื่อเจอกัน muslim มาเจอกับ muslim เนี่ยเจอกันต้องให้สลามกันและกัน ต้องการให้สลามกันและกันชายจับมือผู้ชาย หญิงจับมือผู้หญิงไม่ใช่ชายจับมือหญิงหญิงจับมือชาย จะจับได้ก็เมื่อต่อเมื่อคือ เป็นคนที่เราแต่งงานได้ นะครับชายจับมือชายหญิงจับมือหญิง จนกว่าใครปล่อยก่อนปล่อยก่อนจนกระทั่งแบบว่าปล่อยกันนะฮะคือ บาปของกันและกันนั้นจะร่วงหล่นเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ นี่คือความประเสริฐของการให้สลาม นี่คือความดีของการให้สลามจับมือกันเนี่ย ช่วงที่จับมือกันเนี่ยนะนบีเปิดเหมือนกับบาปเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่นมาจากต้นไม้น่ะบาปของเราก็จะร่วงหล่นเหมือนอย่างนั้น นี่คือความสำคัญของการให้สลาม และการให้สลามนั้นเป็นการทักทาย เป็นตะฮิยัตเป็นการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เพราะถึงบอกสลาม กอบลันกะลามเป็นหะดีษ ที่อ่อนนะครับแต่ว่ามาฟังดูแล้วก็คือให้สลามก่อนที่จะทักทายกันให้สลามก่อนที่จะพูดคุยกัน พี่น้องครับ ฮุกกลมของมันเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ผู้ได้ยินนั้นเป็นวาญิบดังนั้นเมื่อเราเข้าบ้าน เข้าไปจะเจอใครหรือไม่เจอใครเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดคือสลามดูความหมายแล้วก็ มันจะทำให้ในบ้านนั้นมีแต่สันติ มีแต่ความปลอดภัยมีแต่ความสงบมีแต่ความเมตตามีแต่ความจำเริญให้กับใครให้กับภรรยาของเรา ให้กับใคร ให้กับบรรดาลูกๆของเราให้กับใครให้กับยินผู้ศรัทธาที่อยู่ในบ้านของเรา เขาเหล่านั้นตอบรับลง ทำบุญโดยที่ไม่เสียสตังค์ทำบุญที่ได้โดยแบบว่า10 ฮัสนาตความดี20ฮัสนาตความดี30ฮัสนาตความดี พี่น้องครับ การให้สลาม muslim ให้กับ muslim ก็อย่างที่ผมพูด มันมีปัญหาอีกปัญหานึงคือว่าคนที่ไม่ใช่ muslim นั้นน่ะเขาให้กับ muslim เนี่ย โดยเฉพาะฤดูกาลต่างๆที่ทำกันเนี่ย เราเป็น muslim จะตอบว่ายังไง เพราะคำว่าอัสสลาพูดให้ชัดนะพี่น้องอัสสลามุอะลัยกุมไม่ใช่ซามุอะลัยกุม ถ้าหากไปพูดถึงคำว่าซามแล้วก็แน่นอนแล้วเกินรู้ไหมความหมายคืออะไร ความหมายคือความตาย ความตายจงเกิดขึ้นกับท่าน เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มียิวในอดีต ยิวในสมัยยาฮิริยะห์น่ะ มาหานบีบอกซามุอะลัยกะนบีตอบว่าอะลัยกะ วิธีการตอบคือให้ตอบอย่างนี้คือว่าอะลัยกะหรือว่าอะลัยกุมเขาให้เราอย่างนี้เราก็ให้อย่างนั้นกลับไป แต่ถ้าหาก muslim ให้น่ะไม่มีเจตนาตรงนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ muslim ให้เนี่ยเราไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไรใจเขา นึกอะไรใจเขาเป็นยังไงนบีก็ตอบว่าวะอะลัยกะ หรือวะอะลัยกุมเพราะฉะนั้น เราเป็น muslim ต้องเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ว่าสิ่งใดที่อัลลอฮ์ใช้สิ่งใดที่นบีบอกเราก็เก็บเกี่ยวความดีของเราไว้ให้ได้เยอะเพราะว่าผลบุญของการให้สลามนั้นได้ทั้ง10ได้ทั้ง20ได้ทั้ง30คนจนพูดได้คนรวยพูดได้ทุกคนพูดได้แล้วจะมาบอกว่าฉันจะหาความดีได้จากตรงไหนความดีนั้นมีเยอะแยะวิธีการทำก็มีเยอะแยะนบีทำเป็นแบบอย่างนะครับนบีทำเป็นแบบอย่างนะครับเมื่อเขาให้สลามกับเราเราก็ตอบรับสลามกับเขาให้ดีกว่าหรือไม่ก็เท่ากับที่เขาให้แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ รู้เป็นผู้คำนวณเป็นผู้คิดเป็นผู้ที่ตอบแทนอินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินฮะซีบา แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคิดคำนวณตอบแทนให้กับผู้ให้ เพราะฉะนั้นพี่น้องสังคมปัจจุบันนี้มันห่างเหินกันเรื่อยๆห่างเหินไปไกลแทบจะไม่รู้จักกันแทบจะไม่คุยกันแทบจะไม่ให้สลามซึ่งกันและกัน islam สอนเรื่องแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยเราลองกลับมาใช้ ลองกลับมาปฏิบัติมันจะเพิ่มความรักให้กันและกัน มันจะเพิ่มความรักให้กันและกันแล้วมันจะเติมเต็มอีหม่านให้กับเรามากขึ้นและก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราพี่น้องกัน ท่องกันประจำเอา muslim อาคุณ muslim muslim อาคุณ muslim muslim อาคุณ muslim แต่ภาคปฏิบัตินั้น แทบจะกัดกันแทบจะตีกันแทบจะทะเลาะกัน ก็ ลองเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไปใช้เป็นทั้งคำสั่ง จากอัลลอฮ์เป็นทั้งคำสั่งจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ความดีทั้งนั้นนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลินมุสลิมีนมินกุลิซัมอุดอูร็อบบะกุมอินนะฮูฮุวะกอฟูรุรรฮีม